สวัสดีฮะท่านผู้ชม วันนี้แน่นอนนะคะมาพบกับผมนะคะ Product Specialist Ford สมุทรสาครนะคะวันนี้เรามีอะไรใหม่นะโอ้ตื่นตาตื่นใจมากๆเลยนะครับผมแน่นอนนะคะดูด้านซ้ายมือผมได้เลย ตัวนี้ฮะตัวนี้ตอนนี้เป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากเลยนะคะสำหรับวงการรถยนต์ Ford นะฮะเจ้า Ford Ranger Raptor นั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีมิติใหม่นะนี่ดูได้เลยนะฮะแล้วผมจะพาไปดูทีละอย่างมาดูในส่วนของกระจังหน้านะฮะกระจังหน้าเขาก็ยังคงโดดเด่นนะคะเป็นสไตล์ Raptor ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือมันในส่วนของสติ๊กเกอร์นะฮะมิติใหม่ทำให้รถเหมือนดูดีดูเท่ขึ้นไปใหญ่เลยนะฮะเหมือนตัวผมนี่แหละฮะผมโอเคนะฮะ มาด้านข้างมั้งครับผมเพิ่มเติมมานี่ฮะมิติของ ขอบไฟหน้านะฮะตัวนี้ เพิ่มสติ๊กเกอร์มาให้นะฮะดูสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนะล้อแม็กฮะ ล้อแม็กกับยางฮะ มาดูนะด้านข้างเป็นไงครับสติ๊กเกอร์นะฮะ ดำตัดขอบแดงนะเด่นมาก ฮะบันไดนางเป็นบันไดเหล็ก ดูแข็งแรงดูด้านนะ ตัวนี้ ที่เพิ่มเข้ามาใหม่อีกตัวนี้อีกตัวหนึ่งฮะผม roll bar นะฮะ นี่ฮะ roll bar เหล็กนะฮะจากโรงงานเลยแข็งแรงมากๆเลยนะครับผมทำให้รถเนี่ยดูมันดูดุมากขึ้นนะฮะแล้วก็ยังสามารถ มีฟังก์ชันการใช้งานที่เพิ่มเข้ามานะฮะผม ไปฮะไปฮะ Raptor นะฮะสวยงามเลยทีเดียวนะฮะโอ้ยแค่นี้มันก็เร้าใจมากเลยนะครับผม <laughs> ไปต่อครับผม โอเคด้านหลังนะฮะ สติ๊กเกอร์นะฮะคาดลงมาถึงด้านล่างเลยฝาท้ายกระบะเลยนะครับผมตัวสือ Raptor สีดำ มันเข้ากันมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมสีเทากับสีโอ้โห สวยงามนะครับผมมาดูภายในมีอะไรมั่ง นี่ภายในนะฮะ นี่หนังนะฮะเขาเปลี่ยนจากตะเข็บสีน้ำเงินนะฮะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะโอ้โหดูเด่นชัดมากขึ้นนะฮะส่วนตัวนี้นะฮะแผงคอนโซลเนาะเปลี่ยนเป็น hydrographic แล้วนะครับผมพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังนะฮะเย็บตะเข็บสีแดงนะฮะอันนี้จะเป็นสไตล์ของ Raptor เลยพวงมาลัยแบบนี้มีใน Raptor รุ่นเดียวนะฮะท่านผู้ชมนี่ ปั๊มตา Raptor เรียบร้อยนะครับผม multifunction บนพวงมาลัยนะฮะควบคุมเครื่องเสียงนะและการขับขี่บนพวงมาลัยนะฮะพร้อมโหมดออฟโรดนะทั้งหมด 6 โหมดยังคงเหมือนเดิมนะครับผม paddle shift นะสนุกสนานในการขับขี่ด้วยการใช้ paddle shift ที่พวงมาลัยได้เลยนะฮะท่านผู้ชมคอนโซลหนังนะฮะเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะฮะโอ้โห เบาะนะฮะเบาะปรับด้วยไฟฟ้านะครับผม8ทิศทางเบาะหนัง Alcantara นี่เนี่ยมันเข้ากับรถออฟโรดนะฮะสนุกสนานในการขับขี่นะฮะ เบาะหนัง Alcantara มาดูครับผม ด้านหลังเป็นยังไงมีอะไรไหมด้านหลัง ด้านหลังเหมือนกันนะฮะก็ยังเป็นเบาะหนังนะฮะ เย็บด้วยตะเข็บแดงนะครับผมเด่นชัดเลยทีเดียวโอ้สวยงามแท้เนาะ อีหยังมันงามอีหลีนี่เนาะ ฮู้ ข่อยคืออยากได้แท้นะ โอเคนะฮะอันนี้นะคะก็เป็น รีวิวส่วนหนึ่งของรถ Ford Ranger Raptor นะฮะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะฮะ อยากสอบถามนะฮะสามารถทักแชทมาได้เลยนะเพจ Ford สมุทรสาครนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าท่านผู้ชมที่อยากดูรถต้องการทราบรายละเอียดแคมเปญโปรโมชั่นนะฮะ สามารถสอบถามผ่านทางออนไลน์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น LINE แอดนะฮะฟอร์ดสมุทรสาครเพจฟอร์ดสมุทรสาครหรือลูกค้าสามารถโทรมาได้เลยนะที่เบอร์โทร 034-834-428-9 นะครับผม เราบริการจองออนไลน์นะคะให้ข้อมูลทางด้านออนไลน์นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายขายหรือฝ่าย service นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะไม่อยากออกจากบ้านโทรหาเราได้เลยนะคะตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อกี้นะคะผมสำหรับตอนนี้นะคะผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะลงลึกให้ละเอียดมากกว่านี้นะคะผม สวัสดีครับ